อ่าโอเคครับผมก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันที่ part สี่นะครับ เดี๋ยว part สี่เนี่ยผมจะพาไปเก็บ job ต่อให้เต็มเลเวลห้าสิบนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยตอน part สองเนี่ย พอเรา jumping level เก้าสิบเก้า และ job level หนึ่งมาแล้วใช่ไหมผมมาพาไปเก็บที่พีระมิดกับสฟิงค์อ่าซึ่งซึ่งพีระมิดอยู่ตรงนี้ ส่วนสฟิงค์เนี่ยอยู่ map ข้างล่าง สาเหตุที่พาไปเก็บพีระมิดกับสฟิงค์ก่อนเนี่ยเนื่องจากว่า เรา jumping มาปุ๊บเนี่ย job เรามัน job เรามันยังเป็นเลเวลหนึ่งเรายังไม่ได้อัพ skill class สองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยให้ไปเก็บในสฟิงค์กับพีระมิดก่อนสักแป๊บหนึ่ง มันจะได้เอาสัก job สัก ยี่สิบ กว่าๆถึง สามสิบอ่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เนี่ย พอเราเริ่มที่จะอัพ skill หลักๆ ได้แล้วเนี่ย เราค่อยมาเปลี่ยนที่เวลนะครับอ่าอันนี้คือเบื้องต้นก็คือให้เราเก็บใกล้ๆก่อนอ่าทำทำ job ขึ้นมาก่อนสัก ยี่สิบถึงสามสิบ แล้วทีนี้ที่ที่ผมจะพาไปเวลต่อเนี่ย เราสามารถเก็บเวลได้ยัน job level ห้าสิบ เลย แล้วก็เปลี่ยน high class เลยนะครับ อ่าที่ที่จะพาไปเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นกิจกรรมสปอตไลท์นะครับ spotlight monster อ่าสปอตไลท์คืออะไรสปอตไลท์เนี่ยคือในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยมันจะมีการคูณ EXP ให้กับ monster นั้นๆ ที่มีตาม list รายชื่อที่เขาประกาศมานะครับ ซึ่งมันก็จะวนเวียนกันไปนะครับ เป็นกลุ่มๆ โดยสปอตไลท์เนี่ยมันจะมีทั้งทั้งเซิร์ฟคลาสสิกแล้วก็เซิร์ฟคลาสสี่อ่าซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมาพร้อมๆกัน แต่ว่า อ่าจำนวนมอนที่สปอตไลท์เนี่ยของคลาสสี่เขาจะมีเยอะกว่านะครับ ของคลาสสิกเนี่ยมันจะน้อยลงมา มันจะแคบลงมานิดนึง อ่าแล้วก็การคูณเนี่ยมันก็จะมีคูณหลายแบบ มันจะมีคูณ สอง เท่า คูณ สาม เท่า หรืออาจจะบางทีก็คูณห้าถึงหกเท่านะครับอืม เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เลยเราต้องดูประกาศว่าเขาจะคูณให้เท่าไหร่ ซึ่ง เอ่อที่เขาใช้คำว่าสปอตไลท์คืออารมณ์เหมือนประมาณว่า สปอตไลท์ส่องไปที่มอนตัวนั้นอ่ะเออมันทำให้ EXP เยอะขึ้นอ่าเขาคือพูดง่ายๆคือมันเป็นเหมือนคำที่เขาไม่ใช้เปรียบเปยอ่ะอืมให้เราเข้าใจว่าเออมันเป็น monster ที่มีสปอตไลท์นะอืม ก็ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยจะรู้กันว่ามันคือสปอตไลท์แต่ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยคือผมต้องบอกว่าบางรอบอะ หน้าเว็บไซต์มันไม่ได้เขียนอ่าสปอตไลท์ไง คือโดยส่วนใหญ่ก็จะเขียนสปอตไลท์แต่บางรอบมันไม่ได้เขียน อ่าอย่างเช่นรอบนี้ รอบนี้ถ้าเป็นเซิร์ฟคลาสสี่เนี่ยมันก็จะเขียนว่าสปอตไลท์ปกติ แต่พอมาเป็นเซิร์ฟคลาสสิกเนี่ย อ่าของล่าสุดเนี่ยมันจะเขียนว่า triple experience mon นะครับ อ่า triple experience mon ก็คือคูณ อ่าสามเปอร์คูณ exp สามเท่านะครับ ไม่ใช่สามเปอร์เออ คูณสามเท่านะครับ ซึ่งอ่าในกลุ่มของเซิร์ฟคลาสสิกเนี่ย ถ้าให้แบ่งในรอบนี้นะ ในรอบนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม กลุ่ม มันจะมีกลุ่มล่างกลุ่มกลาง แล้วก็กลุ่มสูง แล้วก็กลุ่มสูงมาก อ่ากลุ่มสูงมากก็จะเป็นพวกแลบพวกอะไรพวกนี้ ส่วนกลุ่มสูงเนี่ยก็จะเป็นพวก New World นะครับ ซึ่ง กลุ่มสูงกับสูงมากเนี่ยผมจะไม่พูดถึง เพราะว่าไอ้กลุ่มเนี้ยมันเป็นเหมาะสำหรับผู้เล่นเก่าที่เล่นอยู่แล้ว แล้วมีของ ใส่แล้วนะครับ อ่ามีของใส่เนี่ยกลุ่มเนี้ยเขาจะไปเวลได้ เพราะว่ามันมันจะค่อนข้างโหด แต่ถ้าเหมือนเราเป็นผู้เล่นใหม่มาสร้างตัวมาใช้ของฟรีอย่างเงี้ยเรายังไปตีไม่ไหวนะครับ ยังตีไม่ไหว เพราะฉะนั้นผมก็จะเลยจะแนะนำในกลุ่มกลาง อ่ากลุ่มกลางแล้วกันก็คือสามารถใส่ของแจกฟรีเก็บได้นะครับ อืม ส่วนกลุ่มล่างจะยังไม่พูดถึงตอนนี้ เพราะว่ากลุ่ม เราใช้วิธีการ jumping ปุ๊บเนี่ยเลเวลเรามา เก้าสิบเก้า แล้วเลเวลเรามันเลยที่จะเก็บ มอนกลุ่มล่างไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะได้ใช้ตอนที่เรา job ครบ ห้าสิบ แล้วก็เปลี่ยน high class เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องไปเริ่มเล่นเลเวลหนึ่งใหม่ ไอ้ถึงรอบ high class เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปตี สปอตไลท์ระดับล่างด้วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปไปพูดถึงกันตอน high class แต่ตอนนี้เราไปตีระดับกลางก่อน ซึ่งระดับกลางก็มีหลายตัวอ่าแต่ตัวที่ผมมองว่าอาชีพสาย ทั่วไปนะครับ พวกแอดพวก knight พวกนักธนู หรือแม้กระทั่งแบบ crusader พวกอะไรพวกเนี้ย สามารถไปเก็บได้หรืออาชีพอื่นๆที่เป็นสายเวทก็ไปเก็บได้นะอืม ซึ่งผมมองว่าแบบนี้น่าจะน่าสนใจที่จะไปเก็บอ่าเดี๋ยวผมพาไป เราจะเริ่มจาก map อ่ามอลล็อกข้างบนนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยมาที่คาฟ้า อ่าคาฟ้าจะอยู่ประมาณตรงนี้ อ่า กดเข้าไปเลยปึ้ม จากนั้นเราก็ warp นะครับ ใช้บริการ warp warp ไปที่พอนเทล่าก่อน อ่า ผมจะบอกว่าไอเนี้ยมันจะคิดเงินนะครับการ warp เนี่ย แต่ พอเราเป็นผู้เล่นใหม่ช่วงแรกเนี่ยมันจะมีใบอันนี้มาให้ อ่า ใบฟรีนี่เดินทางฟรีได้ แล้วอันนี้ใช้เปิดคลังฟรีได้นะครับ อ่า อันนี้ของผมที่เยอะพอดีผมเอาจากตัวละครตัวอื่นมาด้วย เพราะว่า ผมสร้างตัวละครครบ ยี่สิบสอง ตัวเพื่อที่จะเอา อ่า Echo Stone นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้ใบนี้มาด้วย ผมก็เลยย้ายมาไว้ในตัวเดียวกันนะครับ มันก็เลยมีเยอะนิดนึง อ่า โอเค warp แรก warp ไปพอนเทล่าก่อน อ่า พอมาถึงพอนเทล่าปุ๊บให้เดินมาทางขวานะครับ เดินมาทางขวา อ่า แล้วก็ขึ้นไปนิดนึง โอ้ยแหลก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 อ่า ตรงนี้มันจะมีคาฟาตัวหนึ่งกดคาฟานะครับ จากนั้น warp อีกรอบหนึ่ง ไปที่กิฟเฟนนะครับ อ่า อ่าจริงๆไม่ต้องไปกิฟเฟนก็ได้ แต่ว่าเราเราไปออกทีเดียวเลยก็ได้นะครับ แต่ ผมอยากให้ warp ไปกิฟเฟนก่อน อ่ะ เดี๋ยวดูราคานะออก จากนี่ไปออกพันเจ็ด สมมุติถ้าเรา warp ไปกิฟเฟน อ่ะ จริงๆเราจะไปออกเลยก็ได้นะ แต่เดี๋ยวเราดูดูตรงนี้นิดนึง อ่า อ่ะแล้วเรามากดที่กาฟาอีกรอบหนึ่ง อ่ะ อ่ะราคาเท่ากันนั่นหมายความว่าเราจะ save จุดที่พอนเทล่าหรือที่กิฟเฟนก็ได้แล้วแต่สะดวก อ่าแล้วแต่สะดวกแต่เหมือนอย่างผมเนี่ยผมชอบ save ที่กิฟเฟนเพราะว่า เพราะว่าเวลาตายอ่ะมันมาเกิดตรงนี้ไงมันเดินใกล้นะครับมันเดินใกล้เนี่ยจากตรงเนี้ยแล้วก็เดินขึ้นมานิดเดียวก็ถึงกาฟาแล้วในขณะที่พอนเทล่าเมื่อกี้ที่เรา warp ไปถูกไหม คนจะแน่นมากๆอ่ะเดี๋ยวกลับไปให้ดูก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปพอนเทล่าก่อน อ่ะจะสังเกตว่าพอนเทล่าเนี่ยคนจะเยอะมากเนี่ยและการเดินอ่ะมันจะใช้เวลานิดนึงอ่ะเออ เนี่ยแล้วจะมาถึงกาฟาแล้วตรงกาฟานี่ก็คนก็ชอบมาขายของกันแน่นไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมจะ warp ไปที่กิฟเฟนก่อน แล้วผมก็จะไป save จุดเกิดที่นี่นะครับเนี่ยเพราะตรงนี้คนมันจะน้อยกว่าแล้วก็มันเดินสะดวกกว่า อ่ะอ่ะบันทึกจุด save อืมเราบันทึกไว้นี่เลยจากนั้นให้เรา warp ไป Orc Dungeon อ่ะ Orc Dungeon เสร็จทีนี้ตรง Orc Dungeon ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีคาฟ้าอยู่แต่คาฟ้าตัวเนี้ย มันจะไม่ได้มี warp ก็คือเราสามารถใช้แค่เปิดคลังได้อย่างเดียวนะครับ อ่าเปิดคลังได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ไป save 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 จุดที่นู่นอ่ะไอ้ตรงนี้ save จุดก็ save ไม่ได้นะครับ อ่าเราก็เลยไป save ไว้กิฟเฟนสมมติถ้าตายก็ค่อย warp จากกิฟเฟนมาตรงนี้นะครับแล้วก็เดินมา อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปเข้ารูตรงนี้นะครับซ้ายกลางนะครับ เอ้ยเอ้ยลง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  อันนี้คือ map ที่เราจะไปเก็บเลเวลกันซึ่ง อ่าเราจะเก็บได้จนถึง job ห้าสิบเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะสามารถเก็บตรงนี้ได้เลยโดยไม่ต้องไปไหนนะครับ อ่ะ โอเคกินยาไว้นิดนึงซึ่งตรงนี้มันก็จะมีของมีอะไรขายนะอืม เนี่ย ถ้าเป็นอาชีพทั่วไปก็ซื้อเร่ง ส่วนยาแดง warp แล้วก็อ่าบีวิงเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาแจกมาแล้วผู้เล่นใหม่นะครับเขาเขาจะมีแจกมาระดับหนึ่งส่วนหนึ่งแต่อันนี้เราต้องซื้อเองแล้วก็ซื้อจากพ่อค้าตรงนี้แหละอืม อ่า ส่วนอาชีพที่ไม่ได้ต้องการ เอ เอส พี ดี ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับอันนี้คืออาชีพสายที่ต้องการ เพิ่มอ่า Attack Speed นะครับ อ่าพวก Knight พวกแอดพวกอะไรเนี่ย อ่าตัวที่เราจะตีหลักๆเนี่ยก็คือ ก็คือเจ้า High Orc นะครับ High Orc กับ Orc Archer นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใช้วิธี warp warp ไปก่อนคนเยอะ คนเยอะมาก อ่านี่ Orc Archer นี่คือตัวที่หนึ่งที่เราจะต้องการตัวที่สองก็คือ High Orc สองตัวนี้มันจะ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อีกสองตัวที่เราเจอแล้วตีได้ก็คือ อ่า ไม่ใช่สองดิสามสามก็คือตัวตัวนี้ตัวนี้หนึ่งไอตัวนี้เป็นตัวกิจกรรมอ่าเราตีเราตีเอาของได้ ส่วนตัวที่สองที่เราสามารถตีได้ก็คือ Orc Warrior Orc Warrior เนี่ยมันก็คูณสปอตไลท์เหมือนกันแต่ว่า อี เอ็กซ์ พี มันจะน้อยนิดมาก อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าสมมุติว่าเราเจอ ให้เราเลือกตี High Orc กับ Orc Archer ก่อนนะครับเพราะสองตัวนั้นจะเลเวลสูงกว่า อี เอ็กซ์ พี ก็จะสูงกว่าด้วยอ่ะเนี่ยเราเลือกตี High Orc กับ Orc Archer ก่อน แต่ถ้าเหมือนอย่างเป็นผมเนี่ยผมเป็นแอดใช่ไหมแอดมันสาย AGI สาย AGI เนี่ยมันจะเพิ่มมันจะเป็นสายฟรีเยอะแล้วก็มันจะใช้วิธีการหลบมอนซึ่ง Orc Archer เนี่ยมันเป็นนักธนูมันยิงแม่น เพราะฉะนั้นแอดจะหลบ Orc Archer ไม่ค่อยพ้นเพราะฉะนั้นเวลามีมอนมาตีเนี่ย ผมจะเลือกตี Orc Archer ก่อนอ่าเพราะว่ามันตีแม่น ลำดับสองก็จะตี High Orc นะครับ ส่วนลำดับสามลำดับสี่ก็จะตีเป็น Orc ธรรมดา อ่าอันนี้ Orc Archer มันจะแม่นนิดนึงเป็นนักธนู อันดับสามอันดับสี่จะตีเป็นธรรมดาก็คืออ่า Orc Lady อ่า Orc Lady กับ Orc Warrior อ่า Orc Warrior ตัวสีเขียวอ่าเดี๋ยวผมว่าผมให้ดู อันดับสามสี่นี้อ่ามันจะ อี เอ็กซ์ พี น้อยแต่ว่าถ้ามันเดินมาแล้วก็ตีได้นะครับเพราะว่าเลือดมันน้อยมันตีไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วนะครับ อ่าแต่โดยหลักๆเนี่ยเราก็เก็บ High Orc แบบเนี้ย High Orc เยอะนะครับ จะมี Orc Lady กับ Orc อ่า Warrior ประปรายอ่า ส่วนตัวที่ห้าที่ตีก็ตัวนี้ตัวกิจกรรมถ้าเจอก็ตีได้นะครับ เนี่ย มันก็จะตกพวกของกิจกรรมมาให้ อ่าแล้วก็ตีเล่นๆไปแล้วกันไม่ไม่ต้องซีเรียสระหว่างเก็บเวลแล้วก็ตีเล่นๆไปอ่า อ่าเนี่ยมอนก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงอืม อ้าวใครวะเนี่ย อ๋อ แสดงว่าเขาเห็นเราเป็นเด็กใหม่แน่เลยอารมณ์ประมาณว่าเจอ เจอเขาเรียกอะไรนะ เจอเบบีอ่า อืมเนี่ยก็เราก็เก็บไปได้เรื่อยๆเลยนะอืมเอาให้จ็อบห้าสิบได้เลยแบบนี้ไม่ไม่ต้องไปไหนแล้วตรงเนี้ยผมว่าโอเคแล้วคน คนก็เยอะนิดนึงแต่มอนก็เยอะด้วยอ่าเห็นไหมมันมันจะแบบมอนมันจะมาเรื่อยๆอ่ะมอนจะแบบ โอเคเลยไม่ไม่ขาดสายนะครับ คนเยอะก็จริงแต่มอนก็จะไม่ขาดสายอ่าก็จะมาเรื่อยๆเนี่ยสมมุติถ้าถ้าถ้ามีนักธนูนักธนูเนี่ยต้องรีบเก็บนักธนูก่อนเพราะมันยิงแม่นนะครับ อืมมันยิงแม่น เนี่ยอย่างนี้อาชีพสายเวทก็มาได้นะครับนินจงนินจาอะไรก็มากันอ่า วิสาอะไรก็มากันนะเออผมก็เห็นอยู่ บางทีวิสาเนี่ยใช้วิธี warp แล้วก็เวลาเจอมอนเป็นกองก็ลง Storm Gust อ่า ก็เก็บชิวๆเนี่ย Crusader ก็มา อืม เนี่ยตรงเนี้ยผมว่าโอเคไม่ไม่ไม่ตึงมากแต่ถ้าอย่างผู้เล่นเก่าเนี่ยที่มีของแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยมากันหรอกเพราะว่า เขาไปเก็บแบบ New World น่าจะไวกว่านะครับไปเก็บ New World กัน เนี่ย Orc War แต่ Orc War นี่มีไม่เยอะนะเออ Orc War Orc Lady ไม่ค่อยเยอะแต่ว่า อ่า Orc Archer ก็ไม่เยอะมากแต่หลักๆคือ High Orc เนี่ยจะเยอะอ่าเราก็ตี High Orc เป็นหลัก แล้วแบบนี้รู้สึกจะเป็นแบบไอ Orc Hero ด้วยนะครับ เป็นแบบ Orc Hero ก็คือถ้าถ้าบอสเกิด มีมอนตามเยอะๆดูดีๆนะครับก็วิ่งหนีแล้วกันอืม อ่ะโอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็น่าจะรอ job ห้าสิบเลยแล้วก็พอ job ห้าสิบเนี่ย อ่าเดี๋ยวจะพาไปเปลี่ยน high class กันนะครับ เออผมลืมบอกไอ ของที่เขาแจกมาเนี่ยมันมีคูณ job ด้วยนะอ่ะโอ้โหดูมอน มอน ไม่ขี้เหร่เลยนะมอนแบบเยอะอ่ะเออมันมาเรื่อยๆอ่ะดูดิ ส่วนของเนี่ยถ้าเหมือนบางคนเขาก็ไม่เก็บนะเพราะว่าเขา เขาเรียกว่า บางคนก็ไม่ใช่ตัวแรกที่เล่นไงเขาก็มีงบประมาณระดับหนึ่งอ่าบางคนก็ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่เห็นไหม เนี่ยมันก็เป็นผู้เล่นเก่ามาเก็บที่นี่ก็ยังมีนะครับ อ่าซึ่งซึ่งบางคนเขาขี้เกียจเก็บขยะเขาเอาแต่เวลอย่างเดียวอ่า แต่อย่างเราเนี่ยเหมือนผมเนี่ยทำไกด์ให้เป็นแบบผู้เล่นใหม่มาให้ดูก็คือไม่มีของที่เอา ไม่มีของดั้งเดิมที่เอามาใช้เลยจะเป็นของฟรีหมดเลยนะครับอ่าตัวนี้คือจะเล่นแบบใช้ของฟรีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพอ High Class อาจจะมีอัปเกรดอัปเกรดของ อ่าแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยว High Class เราค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ตอนนี้ก็คือใช้ของฟรีไปเลยยาวๆนะครับ เพราะว่ามันยังเก็บได้อยู่ เนี่ย เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเก็บของกันเท่าไหร่ ชิ้นหนึ่งก็หลายเซนี่อยู่นะของไอเนี่ยเนี่ยตาองตาออกเนี่ยเออมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ถูกอ่ามันก็เอาไปขายได้ราคาอยู่นะครับ ไอ้พวกลูกธนูนี่ไม่ต้องเก็บนะแต่พอดีว่าบางทีมันเก็บโดนมาอืมเพราะว่าเวลาผมเก็บผมก็กดคลิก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 รัวๆอ่า เนี่ยอย่างไอ้พวกนี้ผมก็เก็บซึ่งจริงๆมันไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับพวกเนี้ย เนี่ย โอ้ Crusader Crusader นี่ถือว่าเก็บไวนะมันมันใช้ skill อ่ะเออใช้ Holy Cross แผ่นแผ่นเนี้ยเออเอ้ยไม่ใช่แผ่นนี้ดิกิจกรรมเนี่ย Crusader น่าเล่นนะครับ Crusader ถือว่าโอเคเลยกับอีกตัวคือ Gunslinger มือปืนนะครับก็น่าเล่น มีมี Crusader กับ มือปืนเนี่ยแหละที่ผมมองว่าน่าเล่นแต่อย่างผมเนี่ยผมมาเล่นแอดเพราะอยากเล่นเฉยๆนะครับแอดคีเนี่ยจริงๆแอดคีมันไม่ได้โหดอะไรนะอืม แอดคีไม่ไม่ได้โหดเลยนะครับ อยู่กลางๆนะครับแอดคีเนี่ย แต่ว่าผมมาเล่นเพราะอยากเล่นอ่าเป็นเป็นอาชีพที่ค่อนข้างชอบนะครับแอด assassin สายคลี อ่าแต่ถ้าเหมือนจะเอาเป็นตัวไป ลงวงลงวออะไรเงี้ยก็เล่นเป็นพวกเป็น Knight เป็น Pala เออเป็น Scholar อะไรพวกนี้จะมีประโยชน์กว่านะครับ หรือว่าจะเป็นพวกอ่า wizard อะไรเงี้ยอืมจะจะมีประโยชน์กับกิลมากกว่า อย่างแอดนี่ไม่ไม่เท่าไหร่ล่าบอสก็ไม่เท่าไหร่ อย่างล่าบอสก็ใช้ Gunslinger ก็ได้เออ Gunslinger ก็ล่าบอสเก่งยิงสุดขอบนะครับสุดขอบจอบอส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 เข้าไม่ถึงนะครับ อ่าแต่ตอนนี้ผมเล่นแอดเพราะว่าอยากเล่นสาเหตุเดียวเลยที่ที่ที่เล่นแอดเพราะว่า ชอบแอดคลินะครับก็เลยเล่นแอดคลิ แต่ความโหดไม่เท่าไหร่ ส่วนนักธนูก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแบบนี้ผมผมมองว่าเฉยๆ อ่าคือเมื่อก่อนเนี่ยนักธนูเป็นตัวหากินแบบสายฟาร์มเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยสายฟาร์มมันมีค่อนข้างเยอะจะเล่น Rogue ก็ได้ จะเล่นอ่า Paladin Holy Cross ก็ได้นะครับสายฟาร์มอ่ะ มันมีหลายอาชีพที่มันฟาร์มได้ไงจะเป็น Knight Bow ก็ได้ลากแล้วก็โบลิ่งนะครับก็ดีเหมือนกัน Knight Bow ในการฟาร์ม แต่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะติดติดภาพ sniper นะครับ sniper จะเป็นแบบตัวฟาร์มที่แบบดีเป็นตัวฟาร์มลำดับต้นๆนะครับแต่ปัจจุบันผมมองว่าเฉยๆไม่ไม่เท่าไหร่ อ่าเมื่อก่อนสมัยก่อนผมเล่นผมเล่นนักธนูเหมือนกันนะเมื่อก่อนผมเล่น sniper ก็คือเน้นฟาร์มเป็นหลักนะครับ แต่ patch ปัจจุบันนี้ก็ไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะผมมองว่า อาชีพอื่นมันก็เก่งขึ้นเยอะนินจาอีกอาชีพหนึ่งที่ที่ฟาร์มได้ดีนินจาเวทนะครับ นินจาสายเวทนี่ก็ฟาร์มได้ค่อนข้างไว อืม เนี่ยเห็นไหมเก็บแป๊บๆเนี่ยสามหกแล้ว job มันก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไม่นานก็ห้าสิบนะครับเนี่ยเราเก็บไม่กี่ไม่กี่วันอืมตีไปเรื่อยๆอ่าแต่ช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเราสามารถ ฟาร์ม แบบต่อเนื่องได้ไม่มีอะไรมาขัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดกดคูณ job ไปนะครับ แต่อย่างเนี้ยผมยังไม่กดเพราะว่าอันนี้ผมมาทำคลิปให้ดูนะครับชั่วชั่วคราวนะครับไม่ไม่ได้เวลยาวต่อเนื่อง ช่วงไหนที่เราว่างๆกินข้าวเสร็จหรืออะไรแล้วแบบมีเวลาว่างจริงๆก็ค่อยมาคูณ job นะครับสามสิบนาทีนะครับ อ่า ส่วนไอ้ใบคูณ เอ็กซ์ พี เนี่ยผมเอาเก็บไว้คลังเพราะว่ายังไม่ต้องใช้นะครับกันกันเรากดผิดเพราะว่าใบมันจะเหมือนกันนะครับ ใบคูณ เอ็กซ์ พี กับอ่า job เนี่ยมันจะเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือชื่อ แล้วก็รายละเอียดข้างในมันจะเขียนเอาไว้อ่าอย่างอันนี้มันจะเขียนว่า job อี เอ็กซ์ พี job อี เอ็กซ์ พี นี่ก็คือ job ตรงนี้นะครับ อ่า แต่มันจะมีอีกใบหนึ่งเป็นใบเหมือนกันแต่ชื่อคนละแบบอ่าซึ่ง ซึ่งผมกลัวกลัวว่าเดี๋ยวจะกดผิดอ่ะก็เลยไม่ได้เอามาด้วยเอาใส่คลังเอาไว้นะครับ เพราะว่า job job เราเอ้ยเพราะว่า อี เอ็กซ์ พี เรามันเก้าเก้าแล้วไงมันตันแล้วนะครับกดไปมันก็ไม่ได้คูณอะไร ก็เลยจะคูณแค่ job เท่านั้นนะครับ ส่วนยาเนี่ยเขาก็แจกกล่องอันนี้มามันก็จะมียาเนี่ยเดี๋ยวพอยาแดง ยาแดงผมหมดก็เปลี่ยนสลับมาใช้ในยาพวกเนี้ยที่เขาแจกมา อืมใช้ได้ยาวๆนะครับเพราะเขาแจกมาค่อนข้างเยอะอ่าช่วงนี้ก็ปั๊มปั๊มปั๊ม เนี่ยไอ้ปั๊มเลสไม่ค่อยขึ้นแล้วตอนนี้แต่ผมพยายามใช้ให้หมดก่อนนะครับ พยายามปั๊มปั๊มเลสนี่ให้หมดก่อนจริงมันกดไม่ค่อยขึ้นเลยเห็นไหมมันขึ้นนิดเดียวอ่ะขึ้นเบามาก อ่า แต่ผมจะไล่ใช้ให้หมดแล้วก็เดี๋ยวจะได้ทยอยใช้ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่มี อ่าโอลิโอโอลิเล็กด้วยนะครับ อ่าแล้วก็เก็บได้นี่เอาไปรวมห้าเม็ดเอาไปรวม เอาไปรวมเป็นโอลิใหญ่ได้นะ เก็บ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  <laughs> มันขี้เกียจรออ่ะ คือเวลาเพื่อนเขาทำ damage ได้เยอะกว่าแล้วตีตายอ่ะของมันจะเป็นของเพื่อนนะครับ อ่าแล้วเราถ้าจะถ้าจะไปเก็บของเพื่อนเนี่ยเราก็ต้องยืนรอแป๊บนึงอ่ะ เอ่อยืนรอแป๊บนึงก่อนที่ของจะหายเราจะสามารถเก็บได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจรอมันค่อนข้างนาน เอา <laughs> เพื่อนเคลียร์ไวยังเลย ใช้วิธีกิมทูสกิมทูส อ่า เก็บไม่ได้ อยากเจอมอนเป็นกองกองอ่ะ ไม่มีกอนกองเลยเหรอ อืม แต่แอดนี่มันมันแอดคีมันสายตีธรรมดาไง skill มันก็ไม่ไม่ได้ อะไรมากมายนะครับ ถ้าอยากแบบชอบสาย skill ก็ไปเล่นพวกนินจาสายเวท หรือไม่ก็ Knight สาย Bowling Blast นะครับ อ่า หรือจะเป็น wizard อะไรพวกนี้ก็ได้อ่าถ้าแบบชอบชอบสาย skill นะ อืมเพราะว่าอย่างอย่างแอดเนี่ยมันสายตีธรรมดา ถ้าถ้าจัดการมอนหมู่ได้ดีๆ ก็ Gunslinger ก็ได้ Gunslinger กับ Knight Bow ในจัดการมอนเป็นหมู่ ได้ดี รวมถึง wizard ด้วยนะครับ แต่อย่างแอดสายคีนี่มันเป็นแบบเป้าเดียวนะครับเน้นเป้าเดียว skill หมู่ก็ อ่าตอนตอนเป็นคลาสแอดเนี่ยมันจะมีแบบกิมทูธอ่ะกิมทูธ กิมทูธที่ใช้ใช้ให้ดูเมื่อกี้อ่า ก็คือเราต้องต้องมุดมุดดินก่อนนะครับ แล้วก็กิมทูธออกมาเนี่ย อ่า อืมเนี่ยสามเจ็ดละอ่าก็ขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ อืม สงสัยผมต้องไปปั้นมือปืนแล้วเนี่ยมือปืนเล่นสนุกเหมือนกัน ค่อนค่อนข้างมันมือปืนนะได้ได้ทั้งแบบเป้าเดี่ยวแล้วก็เป้าหมู่นะครับ จัดการมอนหมู่ได้ดีมอนเดี่ยวก็ดีนะครับ แต่ข้อเสียคือตัวค่อนข้างบางค่อนข้างบาง ก็คือถ้าเล่นก็ต้องหลบมอนดีๆนะครับยืนระยะให้ให้ห่างมอน นิดนึงนะครับก็คือเข้าประชิดไม่ได้ไม่ค่อยได้เพราะตัวบางนะครับ แต่เหมือนอย่างแอดเนี่ยแอดมัน อ่าสายคีเนี่ยมันมานาเบจิไงมันมันมีค่าหลบเพราะฉะนั้นมันจะไปชิดมอนได้นะครับ เนี่ยอย่างไรโบลิ่งนี่ก็ก็ดีนะเนี่ยเห็นไหมแรงอะแรงมาก ยิ่งมอนมอนยิ่งเยอะยิ่งยิ่งแรงอะอืม อ่า โอเคครับผมก็น่าน่าจะประมาณนี้แหละเออเอาเอาให้ดูคร่าวๆนะครับกับการเก็บก็ ผู้เล่นใหม่มาถึงจุดนี้ก็น่าจะสามารถเวลได้จนถึง เลเวลเก้าสิบเก้า job ห้าสิบแล้วก็ รอเปลี่ยน high class ได้แล้วนะครับเนี่ยผู้ผู้เล่นใหม่ก็น่าจะน่าจะเล่นได้นะถ้าถ้าตามผมตั้งแต่ อี พี หนึ่งก็สามารถ เล่นได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพอพอ job ห้าสิบก็เดี๋ยวรอรอดูคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยน high class กันนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวพอหลังจากเปลี่ยน high class เสร็จก็เดี๋ยวจะเริ่มทยอยทำ quest ละอ่าพวก quest กิจกรรมที่มันแจกของนะครับพวกเซตฟ้าพวกอะไรต่างๆนะครับ ก็จะทยอยทำไปทีละ step นะครับจะไม่รีบจะไม่รีบ อ่าอย่างของผมเนี่ยจะจะเน้นแนะนำเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่นะครับอย่างผู้เล่นเก่าเนี่ยตอนนี้เขาได้กันครบหมดแล้วแหละอืม ใช่ แต่นี้ก็คือจะเน้นสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ไม่เคยเล่นหรือหรือคนที่เคยเล่นแต่เล่นเล่นมานานแล้วอ่ะเออเพราะว่า อ่า patch ปัจจุบันกับเมื่อก่อนที่เราเคยเล่นแบบหลายปีที่แล้วเนี่ยมันมันปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยอ่า โอเคครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกัน ที่การเปลี่ยน High Class นะครับเดี๋ยวน่าน่าจะสักวันสองวันแหละผมไม่ค่อยรีบเท่าไหร่อ่าผมก็จะเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ อ่าก็คือผมไม่ไม่ไม่ได้เก็บตลอดอ่าก็แบบช่วงว่างๆก็จะเข้ามาเก็บอืมเพราะฉะนั้น น่าจะใช้เวลาอยู่นะครับกว่า job จะห้าสิบ น่าจะวันสองวันประมาณสองวันแหละสองวันน่าจะได้ job ห้าสิบแบบ อืม โอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันสับ โอเคสวัสดีครับผม